ครับมีปาปริก้าชีส
โอ้วันนี้มาตลาดนัดครับผม
ใช่นะครับนั่นน่ะเห็นไหมไฟปิ๊บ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 อยู่อะ
มาดู พี่เติ้ลขายของครับผมโอ้พี่เติ้ลนี่สุดยอดนะครับนี่ว้า
เป็นไฟถั่วเหลืองครับ
เออเฟรนช์ฟรายถั่วเหลืองนะครับนี่
ไม่ซ้ำใครแน่นอนครับ
สูตร ทำเองครับผมสูตรทำเอง
สูตรเองจากทางบ้านเลยครับผม ส่งตรงจากกรุงเทพ
เออ น่านเห็นไหมครับนี่ ไม่เหมือนใครครับทำเองครับผม นี่ครับผม สามสิบเก้าห้าสิบเก้าหกสิบเก้าครับผม เอาไซส์ใหญ่เลยนะครับเนาะเนาะใช่ไหมลูก
ครับ
เอาไซส์ใหญ่เลยครับผม
จัดให้แบบอิ่มๆเลยครับ
เออนี่ครับผม ขายโดยพี่เติ้ลโอ้ถั่วเหลืองเนาะเฟรนช์ฟรายคือจะฮะ
ได้มีเกี๊ยวไหม มีเกี๊ยวป่ะ
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลยลูกพี่เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เบิ้งลูกเฮ็ดนี่ก่อน โอ้เห็นไหม พ่อค้านี่ครับเดี๋ยวสักหน่อยก็เป็น พ่อค้าหนุ่มไฟแรงเนาะนี่เติ้ลเนาะเออ
เดี๋ยวจะขยาย ขยายสาขาอยู่ครับ
เออ
เดี๋ยวต้องการผู้ช่วยอยู่ตอนนี้
สุดยอด ใช่ไหมว้านี่แหละ
ครับ
เดี๋ยวก็จะเป็นอายุน้อยร้อยล้านเนาะใช่ไหมลูกใช่ไหมเออ
ขายดี ครับ
เป็นไปได้นี่มีแฟนชงแฟนชายได้เนาะใช่ไหมลูก
ใช่
เออ ดูกรรมวิธีการทำ
ขายง่ายครับ ลงทุนไม่เยอะด้วยครับ
เออใช่นี่เห็นไหม วัยรุ่นทำกินครับน่ะเห็นไหมโอ้โห เป็นไฟถั่วเหลือง นี่ใส่กล่องแล้ว แล้วก็
เราใส่
คลุกเคล้ามีหลายรส
ต่อครับ
มีรส
หลายรสชาติครับมีรสชีสครับ
มี มีรสชีส มีอะไรอีกครับ
มีชีสบาร์บีคิวครับ
อ๋อโอ้มีชีสบาร์บีคิว
วิงแซบก็มี
ปิ้งแซ่บก็มีมาสั่นโอ้ของ
บาร์บีก้า hot and spicy ครับ
พูดนะป๊าด
เติ้ลเก่งมากเลย
นี่แท้ เก่งเนาะอังเกิลนี่สุดยอดด้วยนี่ เจ้าหน่อยเป็นอายุน้อยร้อยล้านได้นี่สุดยอดได้นี่สมานนี่
เถ้าแก่น้อยร้อยล้าน
เออเถ้าแก่น้อยร้อยล้านได้นี่
ไปอัน ค่อยไปซื้ออัน ขนมจีนมานั่งกินมั้งนี่เจ้ากินน้ำบ่
อืมบ่ นี่ครับผม โอ้มีกรรมวิธีการทำ
จ้า
เอาไหม
สุดยอดเอาไหมไฟเราไฟเขย่าดิ
อ่ะมาเทลเริ่มเนี่ย
เอาลองดูสิลูก เอา
หมุนเฉยๆเนี่ย
หมุนดิสิลองดูสิลูก จริง นี่เห็นไหมโอ้ อันนี้ขายด้วยกันครับกับแฟนนี่ครับนี่ลูกสาวนี่สุดยอดเลยครับโอ้สวัสดีครับโอ้ขยันขยันลูกนี่ สุดยอดเลยครับเป็นไฟถั่วเหลืองรสชาติบาร์บีคิว ชาครีมปาปริก้า
ถั่วเหลืองไม่ซ้ำใครค่ะ
โอ้ถั่วเหลืองไม่ซ้ำใครด้วยเนาะครับผม ชีสก็มีดูพี่เติ้ลทำไฟดูน่าอร่อยมากเลย เห็นไหม โอ้โห กรรมวิธีการทำ ไม่เหมือนใครและไม่ซ้ำใครเนาะ
ใช่ครับ
ครับใช่ไหมครับโอ้ครับผม ครับ อืม เนี่ยพ่อแอนยังไม่เคยเห็นเลยนะนี่ว่ามีถั่วเหลืองเอามาทำได้อย่างเงี้ยนะส่วนมากไม่เห็นแต่มันมันฝรั่งเนาะ
ใช่ค่ะมีแต่มันฝรั่งอันนี้เป็นเป็นสูตรทำเองมันก็เลยมันต้องเป็นซื้อขายแฟรนไชส์ค่ะถ้าคนอื่นเอาไปเฉยๆไม่ได้
ครับ อ๋อ ใช่ใช่ ครับผม
ส่วนมากเขาเขาไม่นิยมมาทำเป็นถั่วเหลืองเพราะว่ามันทำยากมันหลายขั้นตอน
ใช่ใช่ กว่าจะมาทำกว่าจะมานี่เนาะมาปั้นเป็นอะไรเงี้ยเนาะ
น่าจะ วันหนึ่งนี่เสียเวลาไปเลยครึ่งชั่วโมง
แล้วพอวันต่อมา
โอ้ทำไอ้พวกนี้ใช่ไหม
ไป ต้องปั่นปั่นอีกตาก
อืม ครับ
ครึ่งวัน
กวน
โอ้ต้องตากอีกวะดิบาส
ครึ่งวันนะในการทำ
ไหนจะตากอีกรอให้มันหายเย็นเอ้ยหายร้อนเย็นเสร็จก็เอามาหั่นอีกลอกหืน้าลอกข้าง
ครับ ครับผม อ ม ครับ
คนทำนี่คืออดทน
ต้องไปใส่อะไรบ้างครับ
ครับ <laughs>
เนี่ยมีมายองเนส
ชีส
น่าเห็นไหม
ชีสอร่อย
มะเขือเทศแล้วก็ชีส ชีสเอาอย่างเดียวเหรอครับ
โอ้โห
มะเขือเทศอย่างเดียว
อ่ะ <laughs> ไม่น้องบอกว่าไม่เอาหรือไม่ใช่เหรอ
เอาหรือไม่เอา เอา
เอาครับดิลูก
อันนี้ไหมเอาไหม
เอาครับดิลูกเออ
มะเขือเทศอะราดน้อยๆแต่ชีสอะราดเยอะ
ครับโอ้โห น่าทานมากครับผม
ๆราดชีสให้เยอะเลยสะใจ
อืม อืม
โอ้โห
ไม่
มันหนืดจัง
มันมันเหนียวมันเย็น
ครับ <laughs> อืม โอ้ดูเพื่อนทำน่าอร่อยมากนะไฟเนาะ สุดยอดใช่ไหมลูกกินวันนั้นติดใจใช่ไหมลูกเนาะ
อืม
เป็นไฟไหมคะ
อืม
กินถ้วยนี้ไปอิ่มแทนข้าวเลย
ครับ <laughs> อ๋อมันดีมันดีมันดีกว่ามันได้เนาะมันนี่
เอออิ่มอ่ะ
ใช่
ไม่โอ้น้ำมันน้ำมันเงี้ยเนาะ
มัน มันอะยัง ยังไม่ แบบอิ่มอะบางทีแบบแค่สำหรับกินเล่นไงถั่วเหลืองนี่คือแบบกินอิ่มได้เลยครับพอดี
ครับอิ่มเหมือนกินข้าวเนาะอ้าวขอบคุณครับเท่าไหร่ครับเดี๋ยว นี่